ก็ หนักแล้วครับ หนักแล้วครับ เช็ครถหมดไป สามแสนกว่า ช่วงล่างสองคันนะครับ ช่วงล่างสองคัน หมดไปสามแสนกว่า ทำปากห้าแถว ทำปาก เอ่อ ซื้อฝาครอบเพิ่มทำ นี่ถอดสี่แถวลงทั้งสองคันเลย ถอดลงเสร็จ เช็ครถจะเสร็จแล้วครับ ไล่ที่ลงครับ เช็คไล่ที่ลง ไม่มีครับ ไม่มีเลย ไม่มี ปีนี้ก็ เอ่อ รถน้อย รถน้อย ไม่ใช่รถน้อยแหละครับ งานน้อย รถเยอะ เอ่อ ตอนนี้ข้าวโพดถอดยอดเยอะ ข้าวโพดพันธุ์ครับ ข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ รู้สึกว่าข้าวโพดเมล็ดพันธุ์เริ่ม เริ่มจะล้นตลาดแล้วครับ ก็ ปัญหาใหญ่ครับ ปัญหาใหญ่ เนี่ยช่วงวิกฤตด้วย ตอนนี้ก็ลูกชายเข้ามหนึ่ง เสียค่าเทอมอีกครับ ขนาดว่าต้องให้ยาย ยายกับป้านะครับ ช่วย เพราะว่า เรานี่เช็ครถแล้วก็ลูกสาว ยังไม่พอเลยครับ เนี่ย มันวิกฤตหนัก ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อก็ซื้อได้ครับ เพราะว่าซื้อ ซื้อมาน่ะ งานอยู่ตรงไหน นี่ขนาดแบบ พอ พอมีงานทำ พอเช็คเอาเข้าจริงๆก็ว่า ที่แรกว่าจะเอาไปคันหนึ่งไปเกี่ยว ไปเกี่ยวที่เพชรบูรณ์ ไปไปมาไม่ได้ไป สาเช็ครถเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว บอกว่างานน้อยไม่ต้องมา ก็ ก็จะลงสีเกต เช็คไปเช็คมา บ้านนั้นก็ ข้าวโพดน้อย เจ้าถิ่นมีรถ แล้วก็จะมีคนเข้าไป ก็เลยไม่ได้ไปอีก ที่เคยไป เอ่อ เช็คจะลงอีกที่ก็ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เนี่ย มันก็พยายามถึงบอกว่า ซื้อแต่มันไม่ยากครับ มัน มันหางานอ่ะ มันยากกว่า คันใหม่ก็ซื้อปากมาแล้วครับ ซื้อปากมาแล้ว แล้วคันนี้ก็ขึ้นห้าแถวเสร็จแล้ว ขึ้นเสร็จก็คันนี้ไม่น่าจะได้ออก ดูแล้ว เหมือนปีที่แล้วขึ้นห้าแถวเสร็จ ได้เกี่ยวแค่สองไร่ ได้เกี่ยวสองไร่กว่า วิ่งไปร้อยห้าสิบโล สองร้อยโล ได้เกี่ยวสองไร่แล้วก็ถอดปากออก ปีนี้เปลี่ยนปากเสร็จหมดแล้ว พร้อม พร้อมทุกอย่าง พร้อมดัน ไม่มีงาน ทำตู้หมดไปห้าหมื่น ทำตู้ใหม่หมดไปห้าหมื่น ซื้อหัวบิดเพิ่ม ซื้อหัวบิดเพิ่มอีกหนึ่งหัว ไม่มี สุดท้ายก็ คันนี้ไม่มีที่ลง ไม่มีที่ลงแล้ว ก็ พยายามถึงบอกไงครับว่า เราอ่ะ มีคนโดนยึดเยอะแล้วนะครับ ก็คือ ซื้อมาคิดว่าจะเอามันทำงานรับจ้างส่ง ไม่รอดครับ ก็ได้ยินกระแสข่าวมาเหมือนกันครับ ว่าโดนยึด โดนยึดหลายคน บางคนก็บอกว่า คำว่าใจรักตอนนี้มันมันบ่พอกินพอใส่แล้วครับใจรัก นี่คันนี้ก็เอางานแมคโครจะมาป้อนแต่ตอนนี้ก็ เอาปากข้าวโพดมาแล้ว แต่ประเด็นคือว่า จะไปเกี่ยวที่ไหนเพราะว่า งานที่เคยมีก็แล้วก็ไม่รู้จะไปจับงานที่ไหน มันยากยากตรงหนึ่งตรงนายหน้านี่แหละนายหน้านายหน้าถ้าดีเราก็รอด นายหน้าเก่งเรารอดครับแต่ถ้านายหน้าไม่เก่งนายหน้าเอาแต่ใจนายหน้ารับ รับแต่งานไม่ดูอะไรคือรับกูรับอย่างเดียว ไม่รู้ว่ายากง่ายยังไงก็ มันไม่ไหวครับบางทีงานสี่ห้าไร่ถึงสิบไร่อย่างเงี้ย วิ่งไปสองคันสองคันเงี้ยรถมันไม่เหลือหรอกครับ รถไม่เหลืออะไร ห้าร้อยสมมติห้าร้อยไปสองคันก็ตก สิบไร่ สิบไร่แบบยังพอทนบางทีสี่ห้าไร่ก็ต้องไปสองคันเงี้ย มันก็ไม่ไหวครับ นายหน้าดีก็ก็อยู่รอดไป คนขับดีก็ดีไปประมาณนี้มันมันมีปัญหาหลายอย่างสำหรับอาชีพนี้ พูดถึงเรื่องข้าวนะก็ ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือ คนมีงานเกี่ยวข้าวผมถามหลายเจ้าแล้วนะเขาเริ่มเล่าให้ฟังเขาบอกว่า เขาต้องปล่อยพันธุ์ปล่อยปุ๋ย เพื่อที่เขาจะได้มีงานเกี่ยว ถ้างั้นเขาไม่ค่อยได้งานครับไม่มีงาน แล้วก็ บางคนก็บอกว่าถ้าปล่อยอย่างนั้นนะเจอข้าวไม่ดี เจอทำนาขาดทุนข้าวราคาไม่ดีเป็นโรคอย่างปีนี้ก็หนาว ข้าวไม่ค่อยออก หนาวนานข้าวก็ไม่ค่อยออก ก็คนปล่อยพันธุ์ปล่อยปุ๋ยก็ แทบจะไม่รอด บางคนก็บอกถ้าไม่ปล่อยก็ไม่มีงานทำนี่นี่คือ นี่คือเรื่องจริงของอาชีพนี้ แล้วก็รถมันเยอะ นายหน้ามันเยอะ นายหน้าเยอะก็บางทีก็มีนายหน้าใหม่นายหน้าร้อนวิชา จากปีที่แล้วกูเป็น เด็กเขาจ้างวันละสามร้อยห้าร้อยเอารถไปลง ก็เห็นนายหน้านี่โอ้โห ร้อยละสิบ ร้อยละสิบปีหน้าก็หารถมาแข่งกันลูกพี่ตัวเองนั่นแหละ มันก็จะไปประมาณนี้วนเวียนวนเวียนเงี้ยอีรอบนี้ แล้วก็รถเกี่ยวก็เหมือนกันครับตีราคากันตีราคากันให้ถูกเกี่ยวให้ถูก เพื่อที่จะได้งาน จะได้งานเยอะๆแต่ ราคาถูก บางคนก็ ตีถูก ตีงานถูกแต่เกี่ยวแต่แปลงใหญ่ๆ แปลงเล็กไม่เกี่ยวแล้วไอ้คนแปลงเล็กก็เอามาตรฐานจากคนที่เกี่ยวแปลงใหญ่ทำไมคันนั้นเกี่ยวแปลงเนี้ย เออนั่นน่ะมันก็จะเจอปัญหาครับ บางคนจ้างก็ไม่ดูนาไม่ดูพื้นที่ตัวเองแบบไร่สองไร่ สมมติไร่สองไร่เอา เจอเป็นตันตันห้าร้อยอย่างเงี้ย เจอไร่ละตันอย่างเงี้ยเขาไป เขาวิ่งไปค่าน้ำมันเทรลเลอร์เขาก็หมดแล้วมันมันก็มีครับ ก็อย่างปีที่แล้วก็โดนโดนลักไก่เหมือนกันครับ คุยกันก็เป็นไร่เป็นตันอย่างเงี้ย เกี่ยวเสร็จสิบสองไร่ได้แปดตันลักไก่จ่ายแปดตัน เจ๊งสิครับนายหน้าก็เจ๊ง รถเกี่ยวก็เจ๊งครับก็มีครับมีเยอะ อันนี้มันก็ ถามว่าคุยขาดบางคนก็ ดีบางคนก็รักไก่บางคนก็เห็นแก่ตัวบางคนก็ไม่สน อ้างว่าปีนี้ได้น้อย ราคาไม่ดีขอลดแต่ อย่าลืมว่าปีนี้น้ำมันราคาสามสิบสามบาท สามสิบสามบาทครับในหน้าเท่าเดิมครับค่าเกี่ยวถูกกว่าเดิม มันก็ปัญหาจริงครับปัญหาจริงของอาชีพนี้ แล้วก็เราก็ต้องหาค่างวด ค่างวดคันนี้ คันนี้ก็ หมดแล้วคันนี้ไม่มี คันนี้ไม่มีงวด มีแต่งวดปากธกส กู้ธกสมาซื้อเนี่ยปาก แล้วก็คันนี้ก็ ธกส หลายอย่างครับหลายอย่าง ก็ ดูดีๆครับดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกันมันมันไม่ใช่ว่ามันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบอะไรมันจะไม่มีปัญหา บางคนบอกว่า มึงทำแล้วมึงบ่นมึงเลิกทำมึงอย่าทำอาชีพนี้บอก มันเป็นคอนเทนต์ของผมครับผมเล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง เจออะไรก็เล่าให้ฟัง เนาะ ไม่รู้จะไปต่อยังไงครับปวดหัวเลยปีนี้ ไหนจะลูกเข้าเข้าเรียนใหม่ ค่านมน้องแฝดอีก <laughs> อู้ หนักครับหนักไหนจะงวดแล้วปีนี้ตกงานปีที่แล้วยัง เตรียมตัวแล้วครับปีที่แล้วเตรียมตัวเกี่ยวแล้วปีที่แล้วไปเตรียมตัวเกี่ยวแล้ว ปีที่แล้วยังได้สามสี่ร้อยไร่เลยนะ ปีนี้เนี่ย ค่าเช็คค่าเช็คค่าเปลี่ยนปากนะ ค่าปากค่าหัวบิด เนี่ยคุณรู้ไหมฝาครอบเนี่ยเท่าไหร่ ซื้อเวฟได้คันหนึ่งเลยนะนี่เฉพาะฝาครอบนะ ซื้อเวฟได้คันหนึ่งเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับไหนจะหัวบิดหัวบิดตัวหนึ่งก็ ซื้อร้อยสิบได้คันหนึ่ง หัวบิดตัวหนึ่งนะ แล้วอะไร ซ่อมแต่ละตัวเนี่ยโคตรแพงครับ แพงมาก ก็นี่คือการลงทุนแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้เงินนะ เขาพาไปนี่เขาไม่ได้เงินนะตัวได้เงินคือตัวนี้ แต่ตัวแต่ก็ต้องมีตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆครับเอาเล่าสู่ฟังครับ ขายกินมันละค่อย นี่ก็ตั้งแต่เอามายังไม่เคยใช้เลยครับ ติดรถมาใครอยากได้ครับกระจายฟาง คอม เอาขออนุญาตเช็ครถต่อครับสวัสดีครับ